กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ตาชัยยายส่ายเดินทางมาที่ เหล็กน้ำพีลือเลืองเมืองร่างศาสตร์หวาน บ้านพญาพิชัยดาบหัก ทินศักดิ์ใหญ่ของโลกเป็นคำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับจะพาไปเยี่ยมชมความงดงามของสองวัดครับที่มาร่วมทำบุญ ชมความงดงามของประติมากรรมสถาปัตยกรรม ของวัดนะครับคือวัดพลอยสังวรนิรันดร์ และก็วัดพระแท่นศิลาอาสน์ หรือวัดมหาธาตุครับตอนนี้มาเยี่ยมชมวัดพลอยสังวรนิรันดร์กันก่อนครับพี่น้องชมความงามของประติมากรรม ขององค์นาคราช ที่มีตำนานหลากหลายครับเฮ็ดให้ ชวนเข้ามาเยี่ยมชมความงดงาม เป็นการร่วมเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ของตาชัยยายส่ายครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงาม ของแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนา ที่วัดพลอยสังวรนิรันดร์ มีโอกาสครับครั้งหนึ่งอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมความงดงาม ของ องค์นาคราชและกราบไหว้บูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ที่วัดพลอยสังวรนิรันดร์นะครับตั้งอยู่ตำบลปะค่ายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีพระครูวินัยธรศักดา ปัญญาวัฒโกเจ้าอาวาสนะครับ ท่านได้เนรมิตวัดแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนา ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามพร้อมกราบไหว้ขอพรสิ่งดีๆครับในการเดินทางมาถึง เป็นความงดงามที่หาชมได้ยากครับ งดงามเหลือเกินครับ ท่ามกลางบรรยากาศขุนเขานะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอทองแสนขันเด้อพี่น้อง สายทักทายท่านผู้ชมครับ กับทีมงาน แต่เข้ามาเยี่ยมชม นำเสนอสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน จากวัดพลอยสังวรนิรันดร์เฮาสิไปกราบไหว้พระแท่นศิลาอาสน์นะครับเดิมชื่อวัดมหาธาตุ นะครับตอนนี้มาถึงวัด พระแท่นศิลาอาสน์ครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับเดิมชื่อวัดมหาธาตุนะพี่น้องตั้งอยู่บนเนินเขาเตา บ้านพระแท่นตำบลทุ่งยั่งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เบิ่งความงดงามของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ครับ ความงดงามทางพุทธศาสนาล่อคอยท่านผู้ชมทุกท่าน ให้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ความงดงามของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับตอนนี้มาเพียงสองวัดครับมาเยี่ยมชม ถ่ายทอดนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงาม ของพุทธศาสนาครับมีโอกาสก็อย่าลืมเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับ งดงามเหลือเกินครับวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ตั้งอยู่บ้านพระแท่นนะครับตำบลทุ่งยั่งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับตอนนี้ทีมงานที่เขาไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลครับในการเดินทางมาถึงนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านตลอดตาชัยยายส่ายที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ในเร็ววัน สาธุสาธุสาธุ เป็นความงดงามของพุทธศาสนาครับมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปกราบไหว้นะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาให้เฮาเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ วันนี้ตาชัยเดินทางมาเยี่ยมชมสองวัดนะครับคือวัดพลอยสังวรนิรันดร์และก็วัดพระแท่นศิลาอาสน์ที่ท่านผู้ชมมองเห็นในตอนนี้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับในการเดินทางมาเยี่ยมเยียนทางภาคเหนือครับ เป็นความงดงามเหลือเกินพี่น้องเห็นแล้วครับมีความสุขครับ เดินทาง เข้ามาทางภาคเหนือโดยผ่านเส้นทางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แวะเข้าอุตรดิตถ์ก่อนเดี๋ยว คลิปต่อไปสินำเสนอวัดงามๆทางภาคเหนือให้ท่านผู้ชมได้เห็นต่อไปนะครับ จากจุดนี้ก็จะได้ร่วมทำบุญกับทางวัดครับเพื่อเป็นสิริมงคลและการเดินรอบ นะครับพระแท่นศิลาอาสน์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ความงดงามเหล่านี้นะครับรอท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมเด้อพี่น้องเห็นแล้วก็งดงามเหลือเกินครับ คุ้มค่ากับการตั้งใจนะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนทางภาคเหนือครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดแรกครับที่เราเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับเข้ามากราบไหว้ขอพร ชมความงดงามของพุทธศาสนา นะครับ ในสายปิดทองนะครับที่พระแท่นศิลาอาสน์เป็นเทียบร้อยแล้วก็ปิดทององค์พระพุทธรูป เพื่อเป็นสิริมงคลพร้อมทีมงานนะครับ
มันก็ได้เฮ็ดอันนั้นค่ะก็มีสองอันนะสามอัน
เป็นความงดงามของพุทธศาสนาเฮาอีหลีพี่น้องเอ้ย เดินทางจากอีสานครับขึ้นมาทางภาคเหนือ ขอมากราบไหว้บูชาขอพรชมความงดงามของประติมากรรมตลอดสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบริเวณทางเข้านะครับ วัดพระแท่นศิลาอาสน์ และตัวนี้คือรอยพระพุทธบาทครับภายในอุโบสถอีกจุดหนึ่งที่อยู่ข้างเคียงกันกับ พระแท่นศิลาอาสน์ครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาชัยยายส่ายเรื่อยมากครับ จบด้วยความงดงามบริเวณด้านหน้าวัดพระแท่นศิลาอาสน์เพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ตาชัยยายส่าย ขอกล่าวคำว่า อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สุคน สวัสดีครับ